ครับเดี๋ยวมาดูตอกไม้ด้ามขวานชุดที่สองนะครับผม ชุดนี้นะครับผมจะ ทำบางนะครับ ทำบางจัดเลยนะครับผม จะใช้เนื้อตอกประมาณ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นจะเป็นเปลือกด้านนอกนะครับผมแล้วก็ลูบแค่เปลือกด้านนอกออกนิดหน่อย นะครับ จะทำเป็นตอกบางนะครับให้หนูเข้านิ่งๆหน่อยนะครับหลังจากตัวนี้ หนูเข้าเร็วนะครับ หนูเข้าเร็วบางครั้งบางครั้งเอาไม่ทันครับผม นะครับแต่เอาไว้ใช้ตอนเปิดฤดูกาลนะครับการันตีเข้าดีแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับแต่ก็ไปเอามาเยอะแล้วเช่นเดียวกันแต่นาๆ นะครับ นะ
เอาล่ะกูฟาดจมูกมึงเลยมามันถือมึงเลยด้วยมึงนั่งอยู่นี่บ่
ตอก ตอกก็ตัวนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับผม นะครับ จะหนาหน่อยนะครับส่วนตัวนี้นี่บางจัดเลยนะครับผม บางจัดเลย นะครับขนาดสี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับก็ประมาณ ไม่เกิน สอง สองถึงสามวันเสร็จนะครับก็จะทำช่วงเย็นเลิกงานห้าโมง ทำถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ ประมาณสามวันเสร็จนะครับก็จะขัดกระดาษทรายและ แต่งผิวนะครับแต่งเสียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมรอติดตามกัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นตอกติวนะครับทั้งคู่นะครับแต่จะมีความหนาที่แตกต่างกัน เดี๋ยวลองเอาไปเทสให้ดูหลังจากทำเสร็จนะครับผมรอติดตามกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ก็ทั้งหมดข้างละยี่สิบเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนกลางนะครับ แกนกลางก็จะเล็กกว่า ใบตอกประมาณสามเซนนะครับ สามเซนติเมตรนะครับผม ส่วนใบตอกนะครับ ข้างละยี่สิบเส้นนะครับ ก็บางนะครับบางมากเลยครับผมใบตอกชุดนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม เปลือกตอก และเนื้อนะครับคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเหลือเนื้อไว้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือนิดเดียวเลยนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นเปลือกเลยครับผม นะครับลองมาติดตามกันนะครับเหลือเก็บหัว แล้วก็ เก็บใบนะครับ เก็บใบ ให้เรียบนะครับ ให้เรียบให้เงานะครับผม ก็ เย็นนี้น่าจะเก็บใบเสร็จนะครับ เก็บใบเสร็จแล้วก็เข้า น่าจะเข้าเข้าตอกนี้น่าจะเป็นวัน น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับผม วันพรุ่งนี้น่าจะเก็บใบตอกนะครับ ตอกชุดนี้เป็นไม้ด้ามขวานนะครับ เป็น ไม้ด้ามขวานนะครับ ผมก็จะนำไปตากนะครับ ผมนี่ก็นำไปตาก ตากก่อนแล้วก็ได้มาขัด ชุดเดิมเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้หนานะครับผม หนาเสียงแข็ง หนูเข้าเร็วแต่ออกเร็วนะครับ เลยมาทำใหม่ เป็นนี้เป็นตอกบางนะครับ ตอกบางเป็นไม้ด้ามขวานเหมือนกัน นะครับ แกจัดเลยครับไม้พวกนี้ รอติดตามครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาแต่งด้วยกระดาษทรายนะครับ แต่งหัว นะครับ ให้ละเอียด นะครับ แต่หลักๆนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ เวลาเรา เหลาไม้นะครับ ตัวสองข้างนี้จะขึ้นนูนนะครับ ก็ต้องเก็บรายละเอียดนะครับสำหรับผมคือเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลย นะครับ เก็บรายละเอียดหัว ลบ นะครับ ลบเหลี่ยมเหลี่ยมของมีดนะครับผม ให้มันละเอียดเลยครับผม นะครับสันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบบางนะครับผม ใบบาง เก็บหัว นะครับ ตัวนี้ใช้เวลา วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ นะครับ ตอกชุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วย ตรงท้องของเนื้อตอกนะครับ เพราะมันจะเป็นเหลี่ยม สองข้างนี้ จะไม่เท่ากันนะครับ ผมสังเกตดูดีๆ เวลาสั่นออกมานะครับ ผมเสียงจะไม่ใส จะไม่เพราะนะครับ ผมลองทำดูนะครับ โอเคครับ นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับผม ข้างละยี่สิบเส้น นะครับ ขนาดใบนะครับผม สามสิบเจ็ดนะครับ ขนาดแกนกลาง สามสิบสี่ นะครับผม แกนกลาง สามสิบสี่ <coughs> จากใบนะครับ จากแกนกลาง ครับ ห่างกันประมาณสามเซนข้างบนนะครับ ห่างกันประมาณสามเซน มัดชั้นแรกนะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ มัดชั้นแรกครึ่งครึ่งนะครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ครับผม ชั้นแรกสี่เส้นนะครับ มัดตรง กลางของแกนกลางเลยครับ ครึ่งของแกนกลางเลยนะครับ สี่เส้น ใส่ชั้นแรกสี่เส้นเสร็จปุ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเราถักนะครับ ถักลงทุกเส้นเลยนะครับผม ถักลง <coughs> ถักลงทุกเส้นเลยนะครับ นี่ครับผม ถักเสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็มัดเลยนะครับผม เสร็จแล้วมัด มามัดตรงท้ายอีกหนึ่งรอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ชั้นแรกนะครับผม ทีนี้ชั้นที่สองใส่สี่เส้นนะครับ แล้วก็มัดเหมือนกันนี่แหละครับผม แต่จะถักลงมานะครับ เอาเป็นว่าด้ามจับอยู่ประมาณนี้นะครับ ชั้นที่สองห่างจากตัวด้ามจับขึ้นไปประมาณสามเซน โดยที่ไม่เกี่ยวข้างข้างบนนะครับ ชั้นที่สองห่างจากด้ามจับที่เราจะจับกันนะครับผม ประมาณสามเซนนะครับ จากนั้นนะครับ ชั้นที่สองนะครับ เรามัดชั้นแรกไปแล้ว มันจะเหลือที่ว่างนะครับผม เราก็ชั้นที่สองประกบเข้าไปเลยนะครับ ประกบลงไปที่ว่างเลยครับผม ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ประกบลงไปเลยนะครับ ชั้นที่สองก็ใส่อีกสี่เส้นนะครับ ใส่อีกสี่เส้นนะครับผม ชั้นที่สอง อีกสี่เส้นนะครับ โดยไม่ต้องจัดเรียงกันเลยนะครับ เอาเข้าตามให้มันขึ้นรูปมาอย่างนี้นะครับผม ชั้นที่สองนะครับผม แต่ห่างจากด้ามจับ ห่างจากด้ามจับตัวนี้ไปประมาณสามเซนนะครับผม ชั้นที่สอง หลังจากนั้นมัดเสร็จก็ถักเหมือนเดิมนะครับ หลังจากมัดชั้นสองเสร็จก็มามัดท้ายตรงนี้อีกนะครับผม ชั้นที่สองก็ได้มาแล้วนะครับผม นะครับผม โดยชั้นที่สามนะครับผม เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่อ้อมแกนตัวนี้ไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้ขี่กันมากนะครับ อย่าให้ อย่าให้ตอกไขว้กันนะครับ ถ้าไขว้กันมันจะเสียงออกมาไม่ดี เรียงให้มันเป็นระเบียบนะครับผม ครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ชั้นแรกสี่ ชั้นสองสี่ ถักทุกชั้นนะครับ ชั้นที่สามเหลือสิบสองเส้นนะครับผม เราก็ใส่อ้อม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 ตามนี้เลย จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม พยายามอย่าให้ขี่กันมากนะครับ หลังจากนั้นจัด จัดเรียงได้แล้วเราก็ถักลงทุกเส้นนะครับ ถัก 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 ถักเอาเชือกนะครับผมร้อยเข้าไปตรงตอก ร้อยเข้าไปตรงตอกตรงเปลือกตอกนี้ครับผม ร้อยเข้าไปเพื่อให้ตัดง่ายครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเข้าคู่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะได้ตอกกลับแล้วนะครับ เรามาเข้าคู่กัน แต่นะครับ หลักการสำคัญเลยนะครับผม เราจะต้องหาตำแหน่งเสียงนะครับ ที่เราคิดว่ามันออก เสียงที่มันเพราะครับผม เราต้องหาตำแหน่ง อย่างตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่มากไปนะครับ เห็นไหมครับ ครับ แล้วก็ต้องไปหาตำแหน่งเสียงอีกด้านหนึ่งครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ พอได้ตำแหน่งเสียงนะครับ นี่ผม ดูข้างนี้ นะนี่จะหลวมๆแต่ข้างนี้ ครับผมประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับผม นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องฟังเสียงกันครับ <coughs> รอยแห้งดีๆโอ้เสียงแจ่มครับผม ครับประมาณนี้ครับผม ครับหลังจากเมื่อคืนนี้ก็เข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวใหม่ ตอกติวแบบบางนะครับของไม้ด้ามขวานนะครับผม <coughs> เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันดูนะครับว่าจะ ดีสักแค่ไหนนะครับผม นะครับ ข้างละยี่สิบเส้นนะครับ นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ลองติดตามกันนะครับผม